คือดีมาก ดีและดีมาก ก็มีข่าวร้ายนำพี่น้องขา ข่าวร้ายก็คือเสียเงิน
จ้า
<laughs> ข่าวดีก็คือได้รถนะคะ มื้อนี้มีแต่ข่าวดีเด้อ งัวก็ออกลูก มื้อเช้าพ่อโทรมาบอกว่างัวออกลูกพี่น้องขา ได้ลูกสาว
อีไลลูกอีลุย
เอาคือว่าอีหลายเลย
ข้อมันลอยนะลูกข้อมันไล่เนาะ
สวัสดีค่ะ สวัสดี เอฟ ซี นิลุยชาแนลนะจ๊ะ เจอกันกับนิลุยชาแนลคือเก่าคือเดิมอีกแล้วพี่น้องค่ะ เบิ่งชุดใหม่ ใส่ชุดใหม่อีกแล้วนะคะ หนูสวยไหม ป้าป๋าหนูสวยไหม
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
สวยอยู่บ่
สวยครับ สวย สวยเลยใบสว่างนะเออ
เดี๋ยวเบิ่งแน่ข่อยสวยบ่
งามกันแต่ว่า
สวยสวยกับก้มหน้าบ่ฮอดบ่เหลียวเบิ่งจักเม็ด
กระเบื้องก็จะแต่งตัวกระเบื้องกันเนาะกระเบื้องหุ่นก็แอบแนมก็มองไปก็
ตอแหลตอแหลแล้วหนูอ่ะตอแหล
โอ้ยเกิดถ้าใส่สุดตะบาหามาหุ่นน่ะแหม่
โอ้ยเสื้อฟ้าหำให้ยังแบบนี้เฮ้ยนั่งถึงยัง
นั่งไพ่บ่แบ่งแล้ว
สั่งเด้อวันนี้นะคะ เรามานอนที่เครือสหพัฒน์พี่น้องขาอยู่ไกลงาน แต่งตัวสวยพี่น้องขามื้อนี้
จ้าเอาหนาคือแหล่แท้
แต่งตัวสวย แต่ว่าเมื่อคืนนี้นอนไม่ค่อยหลับเลย
มาบ่กวน
ฮะ
มาบ่กวน
<laughs> เพราะว่าสิได้เสียเงินหลายมื้อนี้นอนบ่หลับเลยเมื่อคืน
ค่อย จ้า มันข่อยบ่บ่หลับ
<laughs> เป็นหยัง
ท้องเสียลุกบ่ขึ้น
<laughs>
ทั้งท้องเสียทั้งเงินนั่น
วันนี้นะคะ เราก็มีข่าวดีนะคะ พี่น้องคะมีข่าวดี
บ่ได้ทาแป้งเลย
ข่าวดีคือดีมาก ดีและดีมาก ก็มีข่าวร้ายนำพี่น้องขา ข่าวร้ายก็คือเสียเงิน
จ้า
<laughs> ข่าวดีก็คือได้รถนะคะ มื้อนี้นะคะ นัด อ่า นัดเอารถมาส่งนะคะ พี่น้องขา
จักโมง
ก็คือแบบว่า อะไรอะ มื้อนี้มีแต่ข่าวดีเด้อ งัวก็ออกลูก มื้อเช้าพ่อโทรมาบอกว่างัวออกลูกพี่น้องขา ได้ลูกสาว
อีไลลูกอีลุย
เอาคือว่าอีหลายเลย
ข้อมันลอยนะลูกข้อมันไล่เนาะ
ได้ลูกสาวนะคะ อันตัวอ้วนๆนะพี่น้องซื้อกุหลาบนะนะ คลอดลูกแล้วนะคะ ได้ลูกสาวนะคะ น่ารักมากนะคะ คุณพ่อคลอดมาคุณพ่อว่างัวรักออกลูกจนแลนดองดองกินนมเหรอวะสันเพิ่นว่า
กินนมเองไงเสียแข็งแรงเร็วก็
แข็งแรงเร็วมากแบบว่า อัน
ธรรมชาติเพิ่น
คนบ่เห็นพี่น้องมันลักออกแล้วก็แบบกินนมได้เลย แต่ว่าน้องก็ยัง ยังบ่ทันได้ออกนะคะน้องกระถาวน้องดีแต่ได้น้องมันมากินพี่น้องขา
โอ้ยเพิ่นออกอยู่
คือแบบวัววันนี้มีแต่ข่าวดีนะคะวัวคลอดลูกนะคะได้ลูกตัวเมียค่ะแล้วก็ข่าวดีอีกวันก็วันนี้นะคะนิลุยกับ
แม่น ตัวเมีย อีได้
ออกรถใหม่นะคะ
เกิดมันออกพร้อมกันนี่ก็ไม่รู้ตัวนี้งานเกิดเกิดมันเกิดพร้อมกันกับเจ้าตัวนี้
ฮะ เออนะเห็นบอกมันพรุ่งนี้ก็เป็นวันเกิดนะคะ
อีไล่ อีลุย
กะคือแบบว่าอยากออกแบบว่าเป็นของขวัญวันเกิดให้เจ้าของนะครับพี่น้องคะ
อย่าว่าต่อมหน่อยบ่เซอร์ไพรส์ซะอย่างนั้นน้องเพิ่นเป็นคนถือเงินเบิดทุกบาททุกสตางค์ก็ซ้ำผมก็สิซื้อให้เพิ่นคือเก่านั่นแหละก็นำกันเงินหานำกันเอาเฮ็ดหยังซั่นเนาะ
ซื้อให้ต้องซื้อให้อีก
อุ้ยขายหน้าพุ่นติทำไม
เอาก็ต้องซื้อของขวัญให้เมียอีกบ่
หนู ก็สิอิหยังเงินก็บ่บัญชีก็บ่มีจักอันพอใดก็บ่ได้เลี้ยงปากเลี้ยงท้องเจ้าของเนาะสิว่าจั่งใดอีกก็สิซื้อเค้กซื้อหยังให้อยู่สิซื้ออิหยังอีกก็ซั่นบ่มีหยังเนาะสิขายทองแล้วก็ซั่นสิซื้อให้
ซื้อทอง
ก็สิขายตัวพี่แล้วสิซื้อ
บ่
หนูก็โอนมาให้ติล่ะ <laughs> หนูมีสติได้เว้าหยังก็ได้บ่มีมีคนบ่มีเงินเนาะสิว่าจั่งใดว่าก็จักล้านหนูรถหนู
มีโพดมีโพด
เนาะ
เงินยูทูบออกเท่าไหร่คะ
โอ้ยก็มึงมีหมื่นเดียวนี่หนูซื้อเบิดแล้วสิหนูสิให้พ่อกินหยังก็ถามแหน่
เอาเล็กๆน้อยๆก็ได้ดอกดอกไม้ดอกเดียวก็ได้
เออให้ดอกซื้อดอกมา
อะ
สองดอกก็ได้
บอ
สองดอกรถมา
บอบอบอเอาบอเอาบอ
แน่
บอเอา
สิว่าจั่งใดเนาะก็ให้
วันนี้นะคะเป็นข่าวดีนะคะมื้ออื่นจะเป็นวันเกิดนิลุยเด้อพี่น้องค่ะแต่ว่าพรุ่งนี้น่ะนิลุยไม่ได้กลับบ้านจะมีงานอยู่ที่บุรีรัมย์นะคะแล้วก็จะไปงานก่อนแล้วก็ยี่สิบแปดถึงจะกลับไปฮอดบ้านนะคะพี่น้องค่ะยี่สิบแปดจะกลับไปฮอดบ้านแล้วก็จะทำบุญเลี้ยงพระตอนห้าโมงอ่าเลี้ยงพระเพลนะคะอ่าตอนห้าโมงเช้านะคะแล้วก็หลังจากนั้นก็จะมีโรงทานตลอดวันนะคะอ่าโรงทานก็สิมีแจ่วบองมาแจกมีสินค้านิลุยก็เป็นจับเป็นจีนมาแจกแล้วก็เฮ็ดโรงทานก๋วยเตี๋ยวแล้วก็ขนมจีนนะคะ
จ้า
ใครอยู่ใกล้บ้านใกล้เรือนเคียงนะคะไปชิมได้นะคะไปชิมไปกินก๋วยเตี๋ยวฝีมือแม่ต้อมได้นะคะฟรีทั้งวันเลยนะคะ
แม่นครับอิหยังบัด
ฮะ
เฮ็ดหยัง
เอาเก๊กสวย
สิเอาจบเดียวเทื่อเดียวเลยเล่นบ่นี่
ฮะ
สิเอาจบเทื่อเดียวเล่นบ่นี่คลิปนี่
นี่ยังจบเดี๋ยว
หรือสิเอาถ่ายรถยังมีอยู่
ไม่ก็จบแล้ว
เอา
ก็ตอนนี้ก็แต่งตัวเพื่อที่จะไปรอรับนะคะเพราะว่าบริษัทเพื่อนจะเอามาส่งพี่นะคะพี่น้องคะ
งัวเลียหลายบ่กะมาคือเดินเข้าเดินเข้า
เอามันอันนั้นเดะ มันอันโลนตอนโควิดไข้ตอนโปง
ไปคืออันปรเมศที่เหลือเนี่ยว่าใส่นี่เป็น
วันนี้มีแต่ข่าวดีนะคะ ต้อนรับข่าวดีตื่นขึ้นมาก็ได้รับข่าวดี คือโทรบอกว่างัวออกลูกนะคะ น้องขา แล้วตอนนี้เราก็รอเพื่อที่จะออกจากโรงแรม ออกจะโมงก่อน
บ่ายสอง บ่ายสองครึ่งแล้วอยู่นี่ ต่อเวลาให้พี่น้องนี่ตีเขาออกเที่ยงต่อเวลาให้ฮอดบ่ายสอง บ่ายสองกว่าแล้วอยู่นี่
ก็ขอบคุณป้าป๋านะคะ ที่อยู่เคียงข้างและก็ อ่า อยู่ดูแล แล้วก็อยู่เฮ็ดนำทุกอย่างนะคะ อ่า ปั้นสร้างมา พากันสร้าง พากันเฮ็ด จนว่ามีมื้อนี้ได้ มีบ้านมีรถ มีครอบครัวที่อบอุ่นที่อยู่ด้วยกันนะคะ ก็ขอบคุณมากๆนะจ๊ะ
อิสาอยู่หั่นเขาเจ้าเฮ็ดอันนั้นนะเอ้ยสร้างคนหวานกันเนี่ยเนาะเจ้าคอมเมนต์
ซึ่งสิสร้างคนได้ยัง
เขาเจ้าคอมเมนต์มามีคนสร้างคนอันนั้นเนาะ
เดี๋ยวรอเบิ่งนะคะพี่น้องว่ารถใหม่นิลุยจะสวยงามขนาดไหนนะคะ
เฮาก็สิท่าบอสแพรวติ๊กนิ่ง
รอบอสแพรวแล้วก็บอสบิ๊กนะคะ
ไอ้ ก็กันนั่นแหละเอแล้วก็ สาวปอพี่น้องขนของลงมาข้างล่างกันตอนนี้กำลังเก็บของเก็บเมียนออกว่าลืมสิ่งลืมหยังบ่ส่วนมากมันจะ เป็นสิ่งลืมๆเราต้องเก็บดีๆนะครับพี่น้อง ของใช้ที่จำเป็น
แล้วก็น่าจะจำน่าจะไปกินข้าวแล้วก็น่าจะนัดรับที่ทานข้าวเลยไหม ก็ไม่แน่ใจนะคะ ก็มารอดูที่หนึ่ง
ตอนนี้โอนเงินให้เขายัง
โอนแล้ว
ปาด พี่น้องจากว่าเท่าไหร่ สองสอง
สองสาม
สองสามเจ็ด ปาดกูสิเป็นโรคใจ
กามันก็มีเรื่องเล่าวเป็นไปเป็นมาอยู่เดี๋ยวจะเล่าให้พี่น้องฟังตอนตอนได้รถเดี๋ยวจะเล่าให้พี่น้องฟัง
เฮือน เฮือนนั้นบ่ปานนั้นเด้พี่น้อง บ้านล้านกว่าบาทบ้านล้านกว่าบาทอันนี้สองกว่าพุ่นนี่พี่น้องตายนอนตัวเจ้านอนในบ้านเลย
ก็มีแพรวพราวนี่ล่ะกับผู้ใหญ่บ้านนี่ล่ะซัปพอร์ต
เจ้านอนในรถ
ลำพังโตนิลุยก็บ่ได้มีขนาดนั้นดอกพี่น้องขา ก็มีหมู่ ก็มีผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์มีแพรวพราวนี่ล่ะคอยซัปพอร์ตนะคะ เดี๋ยวเรื่องราวมันเป็นมายังไงทำไมถึงต้องออกทำไมถึงต้องแบบว่าจั่งใด
สดเล่นบ่นี่
ราคาเท่าใดเดี๋ยวจั่งสิเว้าให้พี่น้องฟังตอนรับรถนะคะ
สดเลยใช่ไหมนี่
เดี๋ยวจะพูดให้ฟังตอนรับรถ
ปูให้รุ่นให้รุ่นไปพี่น้องรุ่นกันนะครับเดี๋ยวเก็บของกันพี่น้องนะครับ
เดี๋ยวจะเก็บของแล้วก็จะไปกินข้าวนะคะพี่น้องคะ
เดี๋ยวเก็บของกันเด้อ
ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามเป็นกำลังใจแล้วก็รอดูรอลุ้นด้วยกันนะจ๊ะ